ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ อัตราดอกเบี้ย ซึ่ง เป็นอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่า การกู้ยืมเงินนอกระบบ ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงการคลังเพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึง ระบบการเงินของธนาคาร ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง non bank นะครับ non bank คืออะไรก็ซึ่งท่านก็พอจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ non bank นี่หมายถึงบุคคลที่ได้รับอนุญาตจาก กระทรวงการคลัง ให้ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการให้กู้ยืมเงิน แก่บุคคลธรรมดาโดยไม่มีหลักประกัน เพื่อนำไปซื้อสินค้าและบริการ เพื่ออุปโภคนะครับ แต่ไม่รวมถึงการ ซื้อรถยนต์หรือว่าซื้อรถจักรยานยนต์ ทั้งนี้ผู้ประกอบการธุรกิจจะต้องมีทุนจดทะเบียน ซึ่งชำระแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ อันนี้ non bank นะครับ ผู้ให้บริการที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน นะครับ เป็นบริษัทจำกัดแต่ว่าได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลัง เป็นบริษัทจำกัดที่จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ non bank นะครับ มีธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ กำกับดูแลนะครับผู้ให้บริการบัตรเครดิต นะครับ หมายถึงนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังให้ดำเนินการธุรกิจเกี่ยวกับ บัตรเครดิต นะครับ อันนี้เกี่ยวกับบัตรเครดิตต้องมีทุนจดทะเบียนอย่างน้อยก็หนึ่งร้อยล้านบาท ทีนี้ผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับ ดูแล นะครับ หมายถึงนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังให้ดำเนินการ ธุรกิจที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังให้ดำเนินการธุรกิจเกี่ยวกับการให้กู้ยืม เงินแก่บุคคลธรรมดาก็คือเช่นนายกนายขนายค เป็นต้นนะครับ ผู้ให้บริการสินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพสำหรับบุคคล หลายคน นะครับ หรือรายย่อยนะครับ หรือว่า Nano Finance อย่างที่ท่านเคยได้ยินได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับ เป็นการให้กู้ยืมแก่บุคคลธรรมดา นะครับ อันนี้ ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ผู้ให้บริการ ชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์คือว่า e-payment นะครับ บัญชีกนี้ผู้ให้บริการ ที่ต้องแจ้งธนาคาร แห่งประเทศไทยให้ทราบก่อนนะครับส่วนเรื่องบัญชีขอนี้ผู้ให้บริการ ต้องขอขึ้นทะเบียนก่อนให้บริการได้แก่การให้บริการบัตรเครดิต หรือ อี ดี ซี นะครับ บัญชีคอผู้ให้บริการ ที่ต้องได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนนะครับ สามบัญชีกขอคอนี้จะต้องได้รับอนุญาต จากธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับ ทีนี้สินเชื่อไฟโนนาโนไฟแนนซ์หรือ ชื่ออย่างเป็นทางการว่าสินเชื่อรายย่อยเพื่อประกอบการอาชีพภายใต้การกำกับ เป็นสินเชื่อที่ให้แก่บุคคลธรรมดาเพื่อนำเงินไปใช้ในการประกอบอาชีพ นะครับ ทีนี้ สินเชื่อตามที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ non bank นะครับ เป็นการให้กู้ยืมเงินนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับตามประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องกิจการที่ต้องขออนุญาต ตามข้อห้าแห่งประกาศ ของคณะปฏิวัติฉบับที่ห้าสิบแปด นะครับเรื่องธุรกิจบัตรเครดิต นะครับ ทีนี้ ปัจจุบันนี้ก็มีการ ให้บริการนะครับผ่าน ออนไลน์เช่นมีการโหลดแอปพลิเคชันนะครับขอกู้ยืมเงิน ผ่าน โทรศัพท์มือถือ นะครับ เหล่านี้เป็นต้นจะมีการอนุมัติไว ได้เงินไวนะครับ แต่ผมก็มีข้อกังวลอยู่ว่าในการกู้ยืมผ่าน โทรศัพท์มือถือนี้ท่านต้องตรวจสอบรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับเงื่อนไขของสัญญา การผ่อนชำระ การกู้จำนวนเงินให้ชัดเจนนะครับ เพื่อให้ถูกต้องตามเจตนารมณ์ที่เราต้องการที่กู้ยืม นะครับว่าเป็นไปตามเงื่อนไข หรือว่าจุดประสงค์ที่เราแจ้ง กับผู้ให้กู้ ออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือไม่นะครับ ส่วนผู้ให้กู้นะครับต้องตรวจสอบคุณสมบัติของผู้กู้นะครับมีบัตรประชาชน โทรศัพท์มือถือ อะไรให้เรียบร้อยนะครับระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้นะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเพื่อไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นตามมาในภายหลังนะครับอันนี้ท่านต้องตรวจสอบ ผู้กู้ก็ต้องตรวจสอบอทางผู้ให้กู้ผู้ให้กู้ก็ต้องตรวจสอบของผู้กู้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ นอนแบงค์หรือว่าการให้กู้ หรือนาโนไฟแนนซ์นะครับ การกู้ยืมเงินด่วนที่มีดอกเบี้ยต่ำ ที่เป็นไปตามประกาศของกระทรวงการคลังนั้นนะครับเพื่อตัดปัญหา ผู้ที่ ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่มีบุคคลค้ำประกัน สามารถเข้าถึงระบบ สินเชื่อ ที่ปล่อยกู้ให้แก่บุคคลรายย่อยได้นะครับเพื่อจะนำไป ซื้อสินค้า อุปโภคบริโภคหรือว่าเพื่อจะนำไป ประกอบอาชีพในการทำมาค้าขาย นะครับ วันนี้นะครับ เท่าที่ผมนำมาพูดนี้ก็เป็นห่วง ท่านผู้ชมเช่นเดียวกันนะครับในการที่จะขอกู้ยืมในการโหลดแอป จากผู้ให้กู้ยืมท่านต้องตรวจสอบคุณสมบัติหรือว่าข้อเท็จจริงอีกนิดหนึ่งว่า เป็นบริษัทห้างร้าน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลัง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับหากท่านใดคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ หรือว่าเพื่อทำการรู้จัก สินเชื่อบุคคลรายย่อยหรือ ทำการรู้จักคำว่า non bank นะครับก็ ผมได้นำมา ชี้แจงให้ท่านทราบโดยสังเขปแล้วนะครับ หากคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยจะขอบคุณยิ่ง สวัสดีครับ